ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้ำมาหาหน่อไม้หลงป่าจ้าอยู่ทีบใดบุค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่น้องมาหับในเด้อ มาหับแม่น้ำในจ้าจากอยู่มุมใดบุนี่น่ะ อุ้ย มาพ่อเต่าทานพอดี บุ้ยเต่าทานเต่าทาน โอ้ยเต่าทานไง บุ้ยเต่าทานไงพี่น้อง ไงข้างไงแน่แท้ที่บ่ได้หลายสอบอยู่ว่ากันเป็นท่านนี่นะ พี่น้อง บ่ได้เป็นยี่สิบสอบผลบ่จ้า เออเออตายตาย ลงโคกลงปลาเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ลงปลามันนี่หมูกะจักอยึไสเอิ้นหากะบ่เห็นโอ้ยพ่อบักบก สิบ่ได้กินบักบกนี่บ่หิวน้ำ กินบักบกก่อนเป็นหยังพี่น้อง อืมบักบก มาพ่อบักบกพอดีสิได้กินอันนี้แหละแก้หิว ตายตายตาย หลงป่าหลงดงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่น้ำหลงป่าหลงโคกแล้วมาหับแน่จ้าพี่น้อง หลงหลง